ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็มานำเสนอชุดใหม่ครับจากเอกซาวอีกหนึ่งชุดครับผมตอนนี้เราได้ดอกสี่นิ้วมาใหม่ล่าสุดครับผมเลยจัดการชุดเสียงดีสองชุดครับผมชุดนี้จะเป็นเสียงกลางคอลัมน์ดอกสี่นิ้วนะครับผมครับมาดูกันว่าชุดนี้มีอะไรบ้างครับผมชุดแรกก็ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับผมเบสสิบแปดนิ้วหนึ่งตัวครับผมครับแล้วก็จะมีคอลัมน์สี่ดอกครับผมสองตัวครับผมชุดนี้จะได้เสียงกลางทั้งหมดแปดดอกกันเลยทีเดียวนะครับผมเสียงกลางแปดดอกกันเลยทีเดียวครับผม ชุดนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับผม ชุดนี้ก็ยังมีพิเศษอีกครับผมแถมไมค์อีกสองตัวครับผมสำหรับครอบครัวครับผมนี่ครับแถมไมค์อีกสองตัวครับ ชุดนี้เป็นแบบชุดที่ไม่ต้องแย่งกันร้องเพลงไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกันร้องเพลงครับผม <laughs> ชุดนี้เราแถมไมค์ให้เลยสองตัวครับผมนี่ครับคุ้มค่ามาก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับผมพร้อม power mix หนึ่งตัวเลยนะครับผมชุดนี้ครับผมนี่ครับชุดที่สองก็ได้ตู้เบสมากขึ้นแต่เป็นเบสสิบห้านิ้วนะครับเบสสิบห้านิ้วชุดที่สองก็เป็นมาตินสิบห้านิ้วสองตู้ครับผมนี่สองตู้แล้วก็จะมีคอลัมน์ใบเล็กอีกสองใบครับผมเพื่อการพกพาง่ายสะดวกสบายครับผมทั้งสองรุ่นมีหูจับทั้งหมดด้านข้างทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสิบห้านิ้วสิบแปดนิ้วครับผม อ่ะผมยกให้ดูครับก็หนักพอสมควรอยู่ด้วยครับผม นี่ครับผมนี่ครับทั้งสองรุ่นสามารถเคลื่อนย้ายเปิดหน้าบ้านในบ้านได้สะดวกสบายครับผมมาทีนี้เรามาดูดอกลำโพงกันว่าแต่รุ่นมีดอกอะไรบ้างครับผมรุ่นแรกครับสิบแปดนิ้วครับผมสิบแปดนิ้วตัว หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทดอกสิบแปดนิ้วก็จะเป็น ไอ ดี ครับผมหนึ่งดอกนะครับผมนี่ครับ ไอ ดี หนึ่งดอกครับวอยสี่นิ้วครับผมตัวนี้โครงหล่อกันเลยทีเดียวครับผม แล้วก็เสียงกลางครับนี่ครับเสียงกลางก็เป็นใบใหม่ของเรานะครับนี่ครับมาใหม่ล่าสุดครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ สองพัน ดอกนะครับผมไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนอีกหาได้แค่ สองพัน ดอกเท่านั้นครับตอนนี้นี่ครับกลางสี่นิ้วกลางสี่นิ้วตัวนี้จะมีแหลมในตัวนะครับจะมีเสียงแหลมในตัวด้วยนะครับผมคุ้มค่าครับกลางตัวนี้ครับผมแล้วมาดูดอกเบสครับดอกเบสสิบห้านิ้วของชุดนี้ครับผม หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เหมือนกันครับแต่ตู้เบสได้เยอะกว่าสิบห้านิ้วก็จะเป็นโครงปั๊มธรรมดานะครับนี่ครับโครงปั๊มธรรมดานี่ครับผมทั้งสองชุดครับผมก็จะเป็น Power Mix ตัวเดียวกันครับผม Power Mix ตัวนี้ข้างละหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ทั้งสองตัวเลยนะครับผมความพิเศษของ Power Mix ตัวนี้ครับผมมี Power ในตัวข้างหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์มีบลูทูธครับผมมี Echo ครับผมมี อี คิว ให้เสียงดีที่สุดครับผม
มาครับทีนี้มาฟังชุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เบสสิบแปด นิ้วครับกลางสี่นิ้วคอลัมน์ทั้งหมดแปดดอกกันเลยทีเดียวครับผมมาทดสอบฟังเสียงกันการเปิดก็แบ่งออกเป็นสองโซนเหมือนกันครับผมอันนี้ควบคุมเสียงกลางครับ นี่ครับผมแทนเป็นเสียงกลางปรับ อี คิว เป็นเสียงกลางอย่างเดียวครับอันนี้เสียงเบสครับผม ออกคิวเบสอย่างเดียวครับผมเพื่อให้ดอกทำงานของใครของมันมาทดสอบฟังเสียงรวมกันเลยครับผม นี่ครับจบไปครับหนึ่งชุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ชุดที่สิบแปดนิ้วหนึ่งแล้วก็กลางคอลัมน์อีกสองใบนะครับผมมาดูอีกหนึ่งชุดราคาเท่ากันนะครับแต่พิเศษคือตู้เบสจะได้ทั้งหมดสองใบครับผมมาฟังทดสอบฟังชุดนี้กันครับผม
ชีวิตน้อง ขอบคุณที่เข้ามาเป็นเรื่องราวในชีวิต น้องบ่คิดว่าเรื่องของเฮาสิจบลงง่ายดายแม้สิฮู้สึกว่ามันเร็วเกินไป แต่คงเฮ็ดอิหยังบ่ได้ อีกแล้ว
ชุดนี้ก็จะได้เบสที่ก็คือมากขึ้นครับผมจะเป็นเบสที่ นุ่มลึกครับผมจะไม่แข็งกระด้างเหมือนสิบแปดนิ้วนะครับผมครับชอบเบสนิ่มๆลึกๆก็ฝั่งนี้ครับผมสิบห้านิ้วสองตู้ครับ ชอบกระเดื่องแบบหนักๆตึ๊กๆต้องฝั่งนี้ครับผม หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เหมือนกันครับผมแล้วก็พิเศษครับผมสองชุดนี้ แถมไมค์ครับผมสองตัวกันเลยนะครับผมไม่ต้องแย่งกันครับผมสลับพ่อแม่ลูกครับผมสามารถล็อกอิสระได้เลยครับผมไมค์สองตัวมูลค่าแปดร้อยบาทกันเลยทีเดียวนะครับผมเราแถมวันนี้ครับผมถือว่าเป็นโปรโมชั่นสำหรับยุคโควิดยุคนี้ครับผมที่ใครที่อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนก็ร้องเพลงคาราโอเกะที่บ้านสบงสบายครับผมชิวๆครับผมโอเคครับผมก็ฝากไว้ด้วยกับสินค้าโปรโมชั่นอีกสองชุดครับผมคลิปต่อไปจะเป็นสินค้าตัวไหนครับโปรดติดตามพวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม
สนใจสั่งซื้อสินค้าของเราได้ที่เพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดครับผมเข้าไปที่ Facebook ของท่านหรือ Google แล้วก็พิมพ์คำว่าบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิครับผมคลิกเข้ามาในลิงก์ของเราเลยครับผมในเพจเราก็จะมีสินค้ามากมายให้ท่านเลือกครับผมสนใจสินค้าตัวไหนก็แคปหน้าจอหรือก๊อปรูปนั้นๆครับส่งไปใน inbox บริษัทเราได้เลยครับผมเราจะมีพนักงานคอยตอบครับผมย้ำนะครับผมสินค้าของเราต้องสั่งทางเพจ Facebook ของเราเท่านั้นครับผมสนใจสินค้าตัวไหนหรือมีคำถามเกี่ยวกับเครื่องเสียงหรือต่อสายไม่ถูกปรับสายไม่เป็นครับส่งเข้าไป inbox เราเลยครับผมจะมีพนักงานคอยตอบคอยบริการท่านอยู่ตรงนั้นครับผมและอีกหนึ่งอย่างครับห้ามลืมไปเด็ดขาดครับผมก่อนโอนตังทุกครั้งครับลูกค้าต้องดูและตรวจสอบให้มากที่สุดครับต้องเป็นชื่อบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดเท่านั้นครับชื่อบัญชีครับผมเลขบัญชีอื่นหรือชื่ออื่นยังไงก็ห้ามโอนเด็ดขาดครับผมเมื่อตรวจสอบบัญชีเป็นชื่อบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดแล้วครับผมให้มั่นใจได้เลยว่าได้รับสินค้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมและหนึ่งช่องทาง YouTube ครับเอกซาวด์ชัยภูมิครับฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมคุณครับผม